문자 뽕뽕.
สวัสดีครับน้องๆ เราพบมาเจอกันอีกแล้วนะ หาเรื่องออก นี่ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยดูดิ สุวรรณภูมินะกำลังจะถึงสุวรรณภูมิ เราจะไปซื้อรถกันที่ชลบุรี ไม่บอกดีกว่าว่าเป็นรถอะไร เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นรถอะไรดีกว่า อยากจะบอกว่ากูซื้ออีกแล้วนะ ซื้อเป็นซากอะ่ะ แล้วเอามาทำอะนะ ไม่เข็ดจริง ๆ ดูดิน้ำมันเนี่ยเติมน้ำมันแพงแค่ไหนอะคิดดูดิเพื่อไปเอารถเนี่ย ไม่รู้ว่าจะคุ้มราคารถหรือเปล่านะ แต่ซื้อมาใช้แหละ ถ้าใครอยากใครอยากขอซื้อต่อก็ขายอ่ะ เดี๋ยวประกอบเป็นคันก่อน แต่เราจะบอกนะว่าเป็น Yamaha นะ ตอนเนี้ย Yamaha นะต้องมาแล้วอะเพื่อนบอกไม่มี Yamaha ล้อตายห่ากูไม่มี อีโวหรอก เกริ่นไว้ก่อนไม่ใช่ อีโว ไม่ใช่ อีโว แต่เป็น Yamaha แน่นอน ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าเราจะไปซื้อรถอะไรกันดีกว่า บางแสนที่รักเจอกันจุ๊บๆตอนนี้มีเครื่องบินแรงๆป่ะ ตอนนี้มีเครื่องบินแรงๆว่าอยากแข่งกับเครื่องบินว่ะ ไปแล้วไปแล้วกูแซงเครื่องบินละเออเครื่องบินจอดอยู่นะ ไปแล้วไปแล้วมีเครื่องบินแรงๆป่ะ ไปแล้วแดกแล้วแดกแล้วไอ้สัตว์ไหนวะเครื่องบิน
ไปแล้ว
เย้แม่งจอดไง อ๋อลำนู้นลงไปแล้ว เราโดนแดกแล้วถ้างั้นอะเฮ้ยดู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 สุวรรณภูมินะเส้นสุวรรณภูมิเส้นวิ่งเราเลย ไปเดี๋ยวเราไปเจอที่บางแสนดีกว่า ประมาณชั่วโมงนะน่าจะถึงแล้วเฮ้ยนู่นเครื่องบินขึ้นนะ
นี่นะทุกคน โทรหาพี่เขาตั้งแต่เช้าประมาณแปดโมง บอกว่าจะไปซื้อรถป๊อป แล้วก็ออกจากบ้านตั้งแต่เก้าโมง เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ารถป๊อปจะสวยหรือไม่สวย
อ่ะ
เรื่องหยิบไปเลย
เติมพลัง เร็วที่จะไปเอารถป๊อป เฮ้ย
ใกล้ถึงแล้วยัง
ใกล้แล้วแหละเดี๋ยวค่อยโทรหาพี่เขา ไม่ได้บอกพี่เลยว่าถ่ายคลิป ไปไปลุย โอเค น้ำมัน น้ำมันไปกลับต้องมีพันอ่ะ นี่เราก็มาถึงที่รถแล้วนะนี่ Yamaha กำลังมาไอสัตว์ Yamaha กำลังมา ไง ซื้ออีกแล้ว นี่ใครใครใครชอบใครชอบก็ขายนะขายแพงด้วย เอ่อเดี๋ยวประกอบเป็นคันก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปเจอที่กรุงเทพ นี่ฝากร้านด้วยนะร้านอยู่ซอยอะไรนะพี่ ซอยพีไซด์ครับ ซอยพีไซด์นะครับมาใครมาบางแสนนะแวะมาได้นะซ่อมรถ ซ่อมรถทุกชนิด ไป เดี๋ยวก่อนกำลังงงอยู่ว่าจะทำอะไรกับมันดีนี่เอาขึ้นรถ ขึ้นได้พี่ได้ เฮ้ยนี่ไงวัยรุ่น เน่เป็นไง Yamaha Aprio เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยว รีบประกอบกัน อยากเจอแรงๆอ่ะมีป่ะ ไป ไปอีกแล้ว